กรณีที่คนไข้มีค่าสายตาสั้นเอียงค่อนข้างเยอะ พร้อมกับความหนาความโค้งกระจกตาไม่เหมาะสมไม่สามารถทำเลสิกได้ เป็น choice ทางเลือกอย่างหนึ่งในการใส่เลนส์เสริมนั่นเอง หรือที่เรียกว่า phakic lens นะคะ โดยที่เลนส์ธรรมชาติของเรายังคงอยู่ เป็นการใส่เลนส์หรือที่ชื่อว่า ICL Implantable Collamer Lens นะคะ เป็นลักษณะยังไงนะคะ นี่เรามาดูกันนั่นเองนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ไอ้บางๆเล็กๆนี่เองนะคะที่เราใส่ โดยที่เราจะต้องวัดช่องหน้าลูกตา มีความห่างที่เหมาะสมนะคะทำการผ่าตัดใส่เข้าไปในช่องลูกตาโดยที่นี่นะคะ นี่คือเลนส์ธรรมชาติของเรานะคะ เลนส์นะคะ โดยที่วางอยู่หน้าเลนส์ธรรมชาติแต่อยู่หลังต่อม่านตานั่นเอง นั่นหมายความว่ามีความจำเป็นที่คุณหมอจะต้องวัดขนาดของลูกตาให้เหมาะสม ประเมินดูซิว่าช่องหน้าลูกตามีความห่างเหมาะสมอย่างไร วัดความกว้าง และวัดค่าสายตานั้นๆ ให้เหมาะสมกับบุคคลนั้นๆนั่นเองค่ะ แต่คนไข้ที่ทำเลสิกไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าสามารถใส่เลนส์เสริมได้ทุกคนนะคะ มีข้อจำกัดด้วยเช่นกัน อย่างเช่น ความกว้างช่องห่างลูกตาที่ไม่เหมาะสม หรือมีโรคภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่น อย่างเช่น อาจจะมีต้อหิน ต้อกระจก หรือจอตา รูรั่ว ซึ่งพวกนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรักษาให้เหมาะสมก่อน และเมื่อในระยะยาว เมื่อมีโรคที่เกิดขึ้นในวัยอายุที่สูงขึ้น เมื่อมีต้อกระจกต้อหิน เลนส์เสริมที่ใส่เข้าไปนี้มีความจำเป็นที่ต้อง ผ่าตัดถอดออกนั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าเลนส์เสริมที่ใส่เข้าไปแก้ไขค่าสายตาสั้นเอียงเยอะๆ สามารถแก้ไขได้ในบางช่วงจังหวะของชีวิตเท่านั้นเองนะคะ เพราะเมื่อมีโรคต่างๆ เมื่อจำเป็นที่ต้องผ่าตัดแก้ไขในระยะยาวแล้วเลนส์เสริมนี้จำเป็นที่ต้องถอดออกและทิ้งไปนั่นเองค่ะ